วันนี้ได้ไปฟังดีเบตของ สาม แคนดิเดตนายก ดีใจที่มีการพูดถึงเรื่อง Digital Government กันมาก แต่ผมมีประเด็นคาใจอยู่ สาม ข้อครับ หนึ่ง. ข้อมูลเรื่อง e-document ของคุณศุภจีคลาดเคลื่อนไปมาก เรื่องนี้พูดกันมา สิบ ปีแต่ scale up อย่างจริงจังในสมัยรัฐบาลเพื่อไทย ผมได้อยู่ในห้องทำงาน ตอนท่านประเสริฐ อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวง ดี อี ปรึกษากับนายกแพทองธารเพื่อวางรากฐานเรื่องนี้ ตัวเลขจริงคือ ส่วนกลาง หกสิบเจ็ด หน่วยงาน ไม่ใช่ ยี่สิบสอง ผู้ใช้ เก้าจุดสี่ หมื่นรายอปท อีก ห้าพันหกร้อยเจ็ดสิบสาม แห่งผู้ใช้ หนึ่งจุดห้า แสนรายทั้งหมดนี้ทำในเวลาแค่ปีเศษนี่คือ pace ของคนทำงานเป็นครับ งานวางรากฐานเราทำไว้แล้วใครจะมาทำต่อผมยินดี แต่การเอาผลงานคนอื่นไปเคลมแล้ว discredit กันแบบนี้ไม่ควรทำครับ ฝากคุณศุภจีเช็คหน่อยครับ มีคนบ่นให้ฟังว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวง ดี อี คนใหม่ไม่ยอมเซ็นระบบ e-doc ต้องสั่งปริ้นมาเซ็นมือแล้วให้เจ้าหน้าที่คีย์ในระบบ จริงไหมครับ สอง. บนเวทีวันนี้มีคนพูดถึงซูเปอร์แอปรวบรวม Government Service ทุกอย่างมาไว้ที่เดียวกัน เรื่องนี้เราต่อสู้มาตลอดเพราะนอกจากจะทำให้เกิดความสะดวกกับพี่น้องประชาชนแล้ว ระบบนี้ยังจะทำให้เกิดความโปร่งใส และเจ้าหน้าที่ที่คิดจะเก็บค่าส่วยตอนให้บริการหรือออกใบอนุญาตต่างๆ ก็จะทำได้ยากขึ้น เรื่องนี้ทีมงานของเราต้องไปคุยกับหน่วยงานภาครัฐเกือบทุกหน่วยงาน บางคนจะยอมปล่อยมือเรื่องนี้มายากเหลือเกิน จนในที่สุดเราทำสำเร็จมีมติคณะรัฐมนตรี ออกมาเมื่อวันที่ สี่ มิถุนายน แต่ตั้งแต่เราออกมาก็ไม่รู้ว่าโครงการนี้เป็นตายร้ายดีอย่างไรบ้าง แต่ถ้าเรามีโอกาสได้ทำงานอีกเราทำต่อแน่นอนครับ สาม. อีกเรื่องหนึ่งที่พูดถึงกันบนเวทีคือเรื่องการรวบรวมฐานข้อมูลคลาวด์กลางเพื่อให้จัดซื้อจัดจ้างได้ประหยัดมากขึ้น และเกิดการรวบรวมข้อมูลที่จะนำมาใช้ เอ ไอ วิเคราะห์เพื่อเอามาบริหารประเทศ และปราบคอร์รัปชัน รัฐบาลเพื่อไทยก็ได้ทำ Cloud First Policy ออกมาได้รับการอนุมัติโดยคอกิโลกรัม Digital Government แล้วถึงขนาดมีคำสั่งคณะรัฐมนตรี ให้ระงับการสร้างเซิร์ฟเวอร์ใหม่และระงับการจัดซื้อจัดจ้างคลาวด์แบบต่างคนต่างทำแต่ตอนนี้เราออกมาแป๊บเดียวได้ข่าวมาว่าเรื่องนี้พับไปเรียบร้อยแล้ว เรื่อง Digital Government และเรื่องใช้เทคโนโลยีมาปราบโกง ใครก็พูดได้ครับแต่เรื่องนี้เราทำกันจริงจังไปแล้ว บางเรื่องสำเร็จไปบางส่วนบางเรื่องโดนเตะตัดขาเสียก่อนแต่ถ้าเราได้กลับเข้าไปเป็นรัฐบาล เราทำต่อทันทีเพราะฉะนั้นวันนี้ที่อาจารย์เชนพูดว่าเราทำได้ทันทีเป็นเรื่องจริงครับ ต้องขอโทษที่พิมพ์ยาวเพราะเรื่องนี้ผมอัดอั้นมานานจริงๆแล้วอะไรที่เป็นเรื่องดีสำหรับประเทศใครทำต่อก็เป็นเรื่องดีตอนที่คุณออกมาเคลมเรื่องขายข้าวเรื่อง เอฟ ที เอ อี เอฟ ที เอ เรื่อง เอฟ ดี ไอ หนึ่งจุดสาม ล้านล้านผมก็เฉยๆแต่เรื่องนี้ในฐานะคนทำงานผมต้องขอชี้แจงครับ